ชื่อแม็กซ์นะครับชื่อจริงภัทรพรโพสุวรรณเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Event Pop นะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวเกี่ยวกับให้บริการเทคโนโลยีพวกกลุ่มงานอีเวนต์เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆครับก็ก่อนที่เข้าร่วมก็ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ที่เราผลิตและสร้างตลอดเวลาโดยเฉพาะบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีครับก็ก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่ายังขาดความรู้เรื่องการปกป้องหรือว่าการจดทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆหรือว่าการการรู้ว่าทรัพย์สินทางปัญญามีอะไรบ้างเดิมทีมีจดอยู่แล้วครับก็จะเป็นพวก trademark แล้วก็การผลิตซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ copyright ก็คิดว่าจะได้ความรู้กลับไปเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็สามารถนำทรัพย์สินทางปัญญาไปไปหารายได้หรือว่าหาประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญาที่เราสร้างขึ้นได้มากขึ้นครับ ชอบครับก็บรรยากาศดีนะครับแล้วก็มีกิจกรรมไม่ได้มานั่งฟังอย่างเดียวก็มีความสนุกด้วยอย่างแรกก็จะนำความรู้วันนี้ครับไปไปสอนทีมงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับแล้วก็จะเอาไป สอนทีมงานที่อยู่ในบริษัทเพื่อที่จะได้รู้ว่าอันไหนเป็นเรื่องที่เราควรต้องรู้ควรต้องระวังแล้วก็ ควรต้องปกป้องมัน ก็จริงๆอยากให้เพิ่มเรื่องของ networking คนที่มาร่วมมาครับอยากให้อยากให้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้แบ่งปันมุมมองหรือว่าเคสต่างๆที่ที่ตัวเองเจอกันมาครับอยากเรียนเชิญเพื่อนๆพี่ๆเจ้าของกิจการนะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญากันนะครับแล้วก็ร่วมมาเป็นสมาชิกเครือข่าย IP NextWork กันครับ